สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะพามาชมนะคะ การติดตั้งผ้าม่านรถตู้ออนิวหน้ายาวตัวใหม่นะคะคันนี้ลูกค้าก็เข้ามาติดตั้งผ้าม่านที่ร้านนะคะ ใช้เป็นผ้าสีครีมขอบน้ำตาลแดงนะคะ ซึ่งลูกค้าเน้นสว่างขึ้นนะคะ ภายในลูกค้าก็ เป็นสีเทาแบบนี้ยังเดิมๆอยู่นะคะ ใส่สีครีมเข้าไปสวยมากเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่พัน บาทพร้อมติดตั้งนะคะ หน้าร้านอยู่ซอยประชาอุทิศ สามสิบสาม ฝั่งธนนะคะ พี่ๆจ๋าหน้าร้านอยู่ซอยประชาอุทิศ สามสิบสาม ฝั่งธน สนใจอยากติดตั้งผ้าม่านสวยๆนะคะ แวะลองมาใช้บริการได้เลยนะคะ มาที่ร้านเราแถมมุ้งฟรีให้หนึ่งผืนนะคะ มุ้งกันยุงนะคะ ความสวยดูตามภาพเลยนะคะ รับประกันเรื่องคุณภาพให้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าอันนี้ก็เป็นสีครีมขอบน้ำตาลแดงสายรัดหลุยนะคะ วันนี้นะคะก็นำคลิปสวยๆมาให้ชมนะคะ สนใจสอบถามติดต่อได้นะคะ ติดตั้งคันละหนึ่งชั่วโมงนะคะ พี่ๆจ๋าติดตั้งคันละหนึ่งชั่วโมงนะคะ วันนี้ก็ขอจบไลฟ์นะคะ จบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ